สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ออกมาตีปลอมที่คลองใกล้ๆที่พักนะครับ วันนี้ ผิวน้ำนี่แดงเลยนะครับ เป็นสนิมเลยครับที่ผิวน้ำ เมื่อกี้ลองตีไปเลยครับ แบบโอ้โห เยิ้มเต็มรอกเลย วันนี้ออกมาสายแล้วนะครับ 7 โมงกว่าแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแดดออกด้วยวันนี้แรงเลย ว่าจะตีสักชั่วโมง2 ชั่วโมงก็อาจจะกลับแล้วนะครับ ร้อนยังไม่ไหวหิวข้าวเลยครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ วันนี้ว่าจะเป็นยังไง เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็น กบยางJackzoนะครับ สีเหลืองใหม่แกะกล่องเลยนะครับ เพิ่งแกะออกมาเลย แล้วก็รอก Spider Bison นะครับ คัน SNS Amazon Go สาย PE นมอสเซียนปลานะครับ ขอบพระคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับ แล้วก็ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมกันเสมอมานะครับ เดี๋ยวไปชมครับว่านี่มีผลงานหรือเปล่า ไป สักตัว2ตัวกลับแล้วครับ สักชั่วโมง2 ชั่วโมง ไปครับผม ปลาคลองนี้ถือว่าส่วนมากจะมีแต่ไซส์สวยๆนะครับ ปลาช่อนเนี่ยถ้ากัดทีนึงก็มีแต่มีไซส์อะครับ ครึ่งโล 7-8 ขีดนะครับ ไซส์รับแขกเลยนะครับ ไซส์นี้เลยนะครับ แต่ว่า กัดยากนะครับ ถ้ากัดก็คือกัดมีไซส์อะครับ วันไหนไม่กัดมันคือไม่กัดเลยนะครับ ถ้ากัด ก็คือแบบ ถ้ากัดดีนี่ก็3 ที 4 ทีนี่ถือว่ากัดดีแล้วนะครับ ซึ่งมันก็เกิดขึ้นยากนะครับสำหรับเหยื่อผิวน้ำนะครับ เพราะส่วนมากผมว่าใช้แต่เหยื่อผิวน้ำตีนะครับ ตีเหยื่อผิวน้ำนะครับ ผมว่าเหยื่อผิวน้ำ สนุกดีนะครับ ตีสนุกดี เวลาปลากัดปลาไล่อะไรเงี้ย ส่วนมากปลานี่ตีขึ้นฝั่งแล้วก็ จะมากัดเลยนะครับ ตกเหยื่อตกก็กัดเลย แบบ ไล่มาแล้วมาชาร์จอย่างเงี้ย น้อยนะครับ เห็นน้อยมาก ที่คลองนี้นะครับ ไม่รู้ว่าน้าๆท่านอื่นที่เคยมาเป็นเหมือนกันหรือเปล่า แต่ส่วนตัวผมนะครับที่ผมมาจะเจอแบบนี้ซะส่วนมากนะครับ ก็คือกัดก็กัด แบบ มีไซส์เลยอะ แต่ว่ามันกัด ไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าดีก็คือแบบ 3-4 ทีนี่ถือว่าดีแล้วนะครับ สำหรับผมนะ <laughs> เพราะว่าผมมาก็ไม่เคยแบบ ได้เกินนี้นะครับ มาเช้ามาเย็นนะครับผมแบบไม่ได้ค่อยได้อยู่ตีทั้งวันหรือตีแบบ เลาะตีนะครับ แต่ร้อนผมก็กลับแล้ว นะครับ แต่ถือว่าปลาไซส์ดีนะครับที่นี่ ปลาช่อนนี่ไซส์สวยได้ไซส์สวยครับ ตัวเล็กนี่น่าจะ ตัวเดียว ห้างตัวเล็กนี่ก็ 2-3 ขีดนะครับ ที่เล็กสุดที่เคยได้นะครับ นอกนั้นก็ไซส์ 5 ขีดขึ้นนะครับ ถึงเป็นกิโล2 กิโลนะครับ ถือว่า โอเคนะครับปลาไซส์นี้ หายากมากนะครับ ตามธรรมชาติ แต่ว่าคลองนี้นี่ ถ้าเขาไม่ลอกนี่ก็คือตกไม่ได้ครับ ตกยากเลยอันนี้เขาลอกออกนะครับ ลอกก็เหลือแต่เป็นแหนนะครับ เนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวก็เต็มแล้วเนี่ยครับ แหนเล็กๆเนี่ย แหนผักตบบ้างผักบุ้งบ้างนะครับ ชาวบ้านหาได้ก็แค่ตะข่ายบ้างใส่รอบบ้างอะไรบ้างนะครับ ตกปลาแค่นั้นนะครับ ทอดแหก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ เป็นน้อยนะครับ คลองมันยาวครับ เวลาแหนมาผักตบมาอะไรเงี้ย ตบเต็มเขาก็หากันไม่ได้แล้วนะครับ ก็ยากละ พอเขาลอกออกก็ได้มาตีเหยื่อปลอมได้นะครับ ทำให้แบบปลามัน เจริญเติบโตในช่วงนั้นนะครับ โอ้โห กัดไม่โดนหรือเปล่าเนี่ย วัดให้คอหลุดเลยนะครับเมื่อกี้นี้ น่าจะกัดไม่โดนนะครับ ไม่ปึ๊กไม่ปักเลย มันกัดใกล้นะผมก็สับไว้ก่อนละ อุ้ย ใสสวยใสสวย ใสสวย เหยื่อตกกัดเลยนะครับ ใสสวยแน่นอน โอ้โห วิ่งดีด้วยโอ้โห เต็มปากครับคุณผู้ชม อุ้ยอะไรออกมาขย้อนอะไรออกมากินอะไรเข้าไปในปากอ่ะน้องๆ โอ้โห ยกขึ้นเลย คัน SNS Amazon Go ครับงัดขึ้นมาเลยน้องๆ จะกลับอยู่แล้วนะครับ โอ้โห ดูสิครับกัดอะไรครับน้องๆ ยางJackzoนะครับสีเหลืองแกะกล่องเลย จะซื้อปากทำไมครับเนี่ย นู่นนะครับตีขึ้นไปนะครับตีขึ้นยาก็ลาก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 เคาะเคาะ ตกตุ๊บซัดตู้มเลย โอ้โห แล้วขอบมันสูงนะครับ ก็ยกขึ้นมาเลยนะครับ คัน SNS Amazon Go นะครับ รอก Spider Bison สาย PE น้ำมอสเซียนปลานะครับ โอ้โห ไซส์นี้อยู่สบายครับ ดูนะไปไหนอ่ะ โห กัดทีเดียวหายเลยเลย มีไซส์อีกแล้ว มีไซส์อีกแล้ว ตึงมือเลยวัดตึงมือเลยครับ วัดเต็มข้อ นี่ โหแรงดีจริงๆ อู้ มีไซส์อีกแล้วคุณผู้ชมอ้วนตับเลยอ่ะ ตัวนี้ยังอ้วนอ่ะ อุ้ยเข้าร่มก่อน อุ้ยเกือบหลุด เต็มปากครับตัวนี้โอ้ย พอแล้วมั้งสองตัวเนี่ย <laughs> กัดสีได้สองนะครับ กัดไม่โดนสองกัดเต็มปากอีกสอง นี่นะครับเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม กบยางJackzoสีเหลืองนะครับตัวใหม่แกะกล่องครับโอ้โห ตัวนี้อ้วนเนี่ยดูอย่างอ้วนเลยครับคุณผู้ชม โอ้โห คัน SNS Amazon Go นะครับรอก Spider Bison สาย PE น้ำมอสเซนปานะครับ บะเจ้า สุดยอด กำไม่มิดนะครับโอ้โหท้องมันอ้วนเลยอะ ดูในกล้องเหมือนตัวเล็กนะ ใช่ไหม มือผมกำไม่มิดนะครับ ดูตรงพุงนี่ล้นเลยอะ ตัวนี้อ้วนนะครับ ตัวที่แล้ว ผอมนะครับผอมกว่านี้อีก ตัวนี้อ้วนอะ ตัวนี้ขังมันอยู่นู่นครับ นี่ตัวเดิมนะครับเดี๋ยวดูตัวใหม่ ไซส์พอกันเลยนะครับ ดูคุณผู้ชม ไซส์นี่โห เท่าๆกันเลยนะครับ แต่ ตัวนี้หัวใหญ่ตัวนี้หัวแหลมๆนะครับ จะผอมกว่าหน่อยหนึ่งท้องย้วยเลย โอ้โห สุดยอดดูสิอะไรอยู่ในปาก โอ้โหไหนเนี่ย กบยางJackzoนะครับ สีเหลือง ว้าว วันนี้ก็พอแค่นี้ดีกว่านะครับคุณผู้ชม2ตัวพอแล้วครับตกเยอะปานหมด ปวดหัวเข่านะครับ เอาไอโกเอียนะครับ แปะไว้ <laughs> ไม่รู้ช่วยหรือเปล่า โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ปวดเข่าเดินเยอะไม่ไหวนะครับ เอาไว้ตกวันหลังบ้างนะครับปลาช่อนใหญ่ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอ